ต้องบอกเลยว่าเราเป็นคนที่ แฟนบอลของหงแดงตั้งแต่เราเด็กเลย ตั้งแต่ยุคที่หงแดงยังแบบไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ผ่านยุคนั้นมาจนณวันนี้ผมใช้คำว่าหงแดงคือประสบความสำเร็จมากๆนะแฟนบอลมันก็เยอะขึ้นแต่เราก็ยังคงรักเหมือนเดิมใช่ครับก็เลยมีโอกาสได้ไปร่วมงานเพราะว่าเราก็จะมีแบบเออทั้งของ Official ของลิเวอร์พูลอย่างประโยคที่เมื่อกี้ผมพูดบนเวทีอ่ะผมพูดอย่างนั้นจริงๆนะคือไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลหรือว่าแมนยู ทุกอย่างที่เป็นของ Official เขาอ่ะของลิขสิทธิ์แท้ผมอยากให้แฟนบอลทุกคนสนับสนุนของลิขสิทธิ์แท้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อพวงกุญแจโปสเตอร์แก้วน้ำหรือแม้กระทั่งมาดูบอล The Match ในครั้งนี้เพราะมันคือลิขสิทธิ์แท้คุณจะมีส่วนร่วมในการเอาเงินให้กับสโมสรในการไปซื้อนักเตะไปจ่ายค่าเหนื่อยนั่นคือเงินของคุณที่คุณเป็นแฟนบอล อยากอยากให้เป็นตรงนี้คือแบบสนับสนุนทีมที่คุณรักได้ง่ายๆคือใช้ของที่ถูกต้องลิขสิทธิ์นะฮะสนับสนุนเขาเขาจะได้มีเงินไปการบริหารทีมต่อไป